แรงศรัทธา พระอาจารย์โชติ ดังไกลข้ามประเทศ นักแสวงบุญชาวอินโดนีเซีย แห่ทอดผ้าป่าศรัทธาพระธรรม ขณะที่คอหวยไม่พลาดส่องเลขยอดผ้าป่าไปเสี่ยงโชค ที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญจากประเทศอินโดนีเซีย นำโดยมิสเตอร์ฟาดี้ นักธุรกิจชาวอินโดนีเซีย ได้นำคณะเดินทางมาทำบุญ ทอดถวายผ้าป่าสามัคคี ตามความเชื่อของนักท่องเที่ยวสายมูที่ชื่นชอบเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ ของชาวพุทธ ที่สืบทอดประเพณีและหลักธรรมคำสอน แนวทางการปฏิบัติดีที่สืบต่อกันมา เพื่อหนุนนำชีวิต ขอโชคลาภในด้านการงาน การเงิน และธุรกิจรุ่งเรือง ซึ่งมีพระครูวินัยธร ศักดิ์มนตรี ปภัสโล หรือพระอาจารย์โชติ เจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธี ทั้งนี้ มิสเตอร์ฟาดี้ นักธุรกิจชาวอินโดนีเซียได้เปิดเผยว่า ที่นำคณะนักท่องเที่ยวนักธุรกิจมาในวันนี้ เนื่องจากได้ยินชื่อเสียงของพระครูวินัยธร ศักดิ์มนตรี ปภัสโล หรือพระอาจารย์โชติ เจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม ดังไปไกลถึงประเทศอินโดนีเซีย และมีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในการปฏิบัติของพระอาจารย์ เลยพากันเดินทางมาร่วมทำบุญทอดถวายผ้าป่าในวันนี้ ซึ่งยอดผ้าป่าที่ได้ก็คือ 140,930 บาท ถือว่าเป็นยอดเลขมงคล ที่ผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ ขณะที่คอหวยไม่พลาด ต่างนำตัวเลขยอดผ้าป่าในครั้งนี้ไปเสี่ยงโชค ในงวดถัดไปอย่างคึกคักอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ระหว่างทำพิธีทอดผ้าป่า ชาวอินโดนีเซียยังได้สวดมนต์ถวายต้นเงินหรือต้นผ้าป่าด้วยตัวเอง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและดูแปลกๆอีกด้วย โดยหลังทอดถวายผ้าป่าเสร็จ พระอาจารย์โชติยังได้มีการลงยันต์ที่ข้อมือ พร้อมกับลงนะหน้าทอง และมอบวัตถุมงคล เหรียญมงคลโชคดี พระปิดตาโภคทรัพย์ โชคดีทันใจ ให้กับนักท่องเที่ยว นักธุรกิจ และนักแสวงบุญชาวอินโดนีเซีย เพื่อความเป็นสิริมงคล หนุนนำชีวิตให้มีความโชคดี เฮงเฮงรวยรวย ธุรกิจมั่นคง ร่ำรวยอีกด้วยค่ะ ทีมข่าวศรีสะเกษ ภาพข่าว พลดาสุวรรณ รายงาน